พวกตระกูลพวกพืชไร่นะครับ พืชไร่เนี่ยจะดีมากน้ำจะฉ่ำค่อนข้างดีสำหรับตัว บี ยู ห้าสิบ รัศมีในการให้น้ำเขาจะอยู่ที่ ยี่สิบห้า เมตร ถึง ห้าสิบห้า เมตร แรงดันในการใช้งานจะอยู่ที่ สามถึงแปด บาร์ด้วยกัน ส่วนตัวต่อมาตัวที่ สี่ จะเป็นตัวเหล็กหล่อธรรมดา ตัวนี้รัศมีในการให้น้ำจะอยู่ที่ ยี่สิบห้า ถึง สี่สิบ เมตร แรงดันในการใช้งานก็จะอยู่ตั้งแต่ สอง บาร์จนถึง ห้า บาร์ด้วยกันนะครับ สำหรับตัว บี ยู ห้าสิบ เอ็กซ์ ยู ห้าสิบ หรือว่าเป็นตัว บี ยู ห้าสิบ ใช้เครื่องสูบน้ำที่เป็นปั๊มแรงดันสูงนะครับ ขนาด สาม นิ้วขึ้นไปสำหรับปั๊มแรงดันสูงนะครับ ที่เป็นตัว สอง นิ้วจะใช้ได้เป็นบางรุ่นบางยี่ห้อเท่านั้นสำหรับตัวปั๊มแรงดันสูงเหล็กหล่อธรรมดาจะสามารถใช้ได้กับปั๊มแรงดันสูงที่เป็นขนาดสองนิ้ว ตัวนี้จะสามารถใช้ได้ ตัวปั๊มที่มันเป็นปั๊มเน้นน้ำเยอะธรรมดา หรือว่าเป็นมอเตอร์ไฟฟ้า พวกนี้อาจจะใช้ได้เป็นบางรุ่นบางยี่ห้อเท่านั้น มันอาจจะใช้ได้ไม่เท่ากัน รัศมีในการยิงมันจะขึ้นอยู่กับแรงดันของแต่ละปั๊ม หากเป็นตัว บี ยู หากเป็นตัว จี ยู หรือว่า เอ็กซ์ ยู หรือว่า บี ยู พวกปั๊มที่เป็นปั๊มเน้นน้ำเยอะ ถึงว่าจะเป็นไซส์สี่นิ้วหรือไซส์สามนิ้วจะไม่สามารถใช้งานได้ ใช้งานได้ก็จะใช้ได้แบบไม่เต็มประสิทธิภาพของตัวสปริงเกอร์บิ๊กกัน การติดตั้งนะครับสำหรับตัว dinozo ทั้ง สาม รุ่นทางร้านจะมีตัวแป้นมาให้นะครับ สามารถใส่แป้นที่เป็นเกลียวนอกนะครับ สามารถที่จะเอาไปใส่กับพวกข้อต่อต่างๆ สามารถที่จะใส่ได้สะดวกได้เลยลูกค้า หรือว่าลูกค้าสามารถไปซื้อ nipple มาใส่แล้วก็ต่อพ่วงกับอุปกรณ์อื่นๆได้ แล้วก็ในเรื่องของขาตั้งนะครับ ผมแนะนำว่าขาตั้งควรที่จะมีความแข็งแรงนิดนึงนะครับ อย่าใช้ขาตั้งที่มันไม่ค่อยได้มาตรฐานหรือว่าไม่ค่อยแข็งแรง เพราะว่าสปริงเกอร์บิ๊กกันพวกนี้มันจะมีแรงดันค่อนข้างสูงนะครับ ถ้าเราใช้ขาตั้งที่มันเป็นคุณภาพที่ไม่ค่อยดีนะครับ มันจะทำให้สปริงเกอร์ของเราหงายท้องลงเวลาที่เราพรมน้ำเข้าไปที่มีความชื้นเยอะๆสูงๆ ตรงขาตั้งนะครับ ถ้าขาตั้งไม่ดีปุ๊บ มันจะทำให้สปริงเกอร์หงายท้องหรือล้มได้ ดังนั้นเนี่ยลูกค้าควรที่จะใช้ขาตั้งสปริงเกอร์บิ๊กกันที่ได้มาตรฐาน เรื่องที่หกจะเป็นท่อน้ำหรือสายลำเลียงน้ำเข้ามาในตัวขาตั้งสปริงเกอร์บิ๊กกัน